วันนี้จะมาเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งของผมให้ฟังนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นหมอ แล้วก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ โดยที่โปรแกรมตรวจสุขภาพนั้นเนี่ยครอบคลุมการเจาะเลือดหาเชื้อมะเร็ง หรือที่เราเรียกว่า tumor marker เจ้าเพื่อนผมคนนี้หลังเจาะเลือดเสร็จนะครับพบว่าค่า tumor marker เพิ่มผิดปกติ ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจจะมีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งรังไข่ โดยที่เพื่อนผมขอย้ำนะครับ ไม่มีอาการใด ๆ แล้วก็สบายดีแค่ไปตรวจสุขภาพประจำปี หลังจากนั้นเพื่อนก็เลยได้รับการตรวจภายในซ้ำอีกหนึ่งครั้งหลังจากตรวจไปแล้วครั้งแรก เริ่มไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันมีหรือเปล่า ครั้งแรกหาไม่เจอหรือเปล่า ตรวจภายในซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เจ็บตัวครั้งที่สอง ผลปกติ ยังไม่หายกังวลครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไปอัลตราซาวด์ช่องท้อง อัลตราซาวด์ช่องท้องผ่านทางผนังหน้าท้อง ปกติยังไม่สบายใจ รู้สึกว่าลองอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดซิเผื่อว่าจะเห็นชัดขึ้น ปรากฏว่าอัลตราซาวด์ทั้งสองแบบแล้ว ปกติยังไม่พอใจ ยังไม่หายกังวล สุดท้ายไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์กลับมาเป็นปกติ สรุปว่าเพื่อนที่สบายดีคนหนึ่งของผม เสียเวลาไป หกถึงแปด สัปดาห์ กับความกังวล เสียสุขภาพกาย สุขภาพจิตทั้งของตัวเองและคนรอบข้าง เพื่อสรุปว่าฉันปกติเหมือนวันแรกที่เดินไปตรวจคัดกรอง ดังนั้นผมจะขอสรุปการตรวจหามะเร็งโดยการเจาะเลือดที่เราเรียกว่า tumor marker นะครับ ว่าเป็นการตรวจที่มีความแม่นยำต่ำ และการตรวจพบความผิดปกติ ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นมะเร็ง และการตรวจพบว่าปกติก็ไม่ได้บอกว่าร่างกายปกติดีและไม่ต้องคัดกรอง ดังนั้นตามมาตรฐานทางการแพทย์ แนะนำให้ตรวจคัดกรองมะเร็งประจำปีทุกปี ด้วยโปรแกรมตรวจสุขภาพตามมาตรฐาน ห้า อย่าง หนึ่ง เจาะเลือด สอง เอ็กซเรย์ปอด สาม อัลตราซาวด์ช่องท้อง สี่ ในผู้หญิงตรวจภายในและเต้านม ในผู้ชายตรวจ พี เอส เอ ถ้าอายุเกิน สี่สิบห้า ปี หรือมีความผิดปกติในระบบการย่อยและการขับถ่าย แนะนำให้ส่องกล้องตรวจกระเพาะและลำไส้ ทำแค่ ห้า อย่างนี้เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องตรวจหาเชื้อมะเร็งจากเลือด และถ้าจำเป็นจะต้องตรวจ คุณหมอเจ้าของไข้จะแนะนำการตรวจเพิ่มเติมตามความเสี่ยงที่เหมาะสมต่อไป เช่นเจาะดูค่า เอ เอฟ พี ในคนไข้ที่มีความเสี่ยงมะเร็งตับเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคลี่คลายข้อสงสัยแล้ว เชิญรับยาช่องเบอร์เจ็ดครับ